ที่ ท่านนั้นมาจากจังหวัดอุบลนะคะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราร้องเพลงนี้ได้นะคะเป็นบทเพลง ที่เขาเรียกได้ว่าถ้าใครอยู่จังหวัดอุบลนี่ต้องร้องได้แน่นอนนะคะสาวอุบลรอรัก <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็มีแฟนเพลงท่านไหนอยากจะฟังเพลง อื่นอีกไหมคะขอขึ้นมาได้นะคะถ้าคิดไม่ออกก็ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะแต่ว่าถ้าจะขอ แอลลันปัดเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่า ร้องไม่ได้นะคะ ร้องได้ไหมล่ะ
โอ้ยวงเราร้องได้หมดทุกเพลงเลยครับ
จริงเหรอ
เอลลันปัดเมลอนมีอะไรร้องได้หมด
ลองดูไหมล่ะเมลอนน่ะ แอลลันปัดนิดหนึ่งก็ได้นะ
มัน จะดีเหรอ
นี่
โอ้แดนเซอร์เราอยู่ไหนมานี่หน่อยสิ
ไม่ต้องมีหรอกแดนเซอร์ร้องคนเดียว
เอาร้องคนเดียวเลย
นิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องร้องจบ
ไปไหนเนาะเต้นเต้นเองกันเลยเนาะ เอา ว่าจะเต้นคนเดียวพวกนี้มันก็ขึ้นมากันซีนตลอดเลย โอ้โหเนาะ
อยากจะมาโชว์ชุดใหม่นะ
โอ้
ว่าตัดชุดใหม่
ว่าแล้วว่าแล้วทำไมมันรีบขึ้นมา ปกติมันไม่เคยรีบขึ้นมาแบบนี้นะ
เดี๋ยว อันนี้คือชุดใหม่ใช่ไหมคะชุดใหม่เนาะทำไมมันดูเก่าจังชุดใหม่
ชุดใหม่ครับ
พี่โจคะสนับสนุนพวกเราหน่อยนะคะ โอ้อยากได้อยู่นะคะ ผ้านี้เลยเหรอคะ จะให้พี่เขาถอดเลยเหรอคะ คะ
สีเหมือนกันเลยครับสีเหมือนกันเลย
อ๋อสีเหมือนกันสีคล้ายๆกันนะ ก็อยากได้เดี๋ยวลงไปจากเวทีลองไปเลือกดูนะคะว่าเราจะสามารถใช้ผ้าไทยไปประยุกต์กับ ทีมโชว์ของเราได้ยังไงอันนี้ก็เป็นผ้าไทยเป็นลายแบบผ้าไทยนะคะ ก็แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ของจริงหรอกค่ะไม่มีเงิน
เราใช้ของพิมพ์ไลน์ไปก่อน
ฮะ
เราใช้พิมพ์ไลน์ไปก่อน
ก็เอาจะคล้ายๆกันหน่อยเป็นลายแบบเดียวกันแต่ว่าก็มีผ้าไทยของเวียงเป็นผ้าไทยนะคะของจริงหรือเปล่าไม่รู้น่าจะ
เอา ร้านเดียวกันร้านเดียวกันเหมือนกัน
ผ้าไหมนะนี่
เอาอันนี้ก็ไหมเหมือนกัน
ไหมอะไร
ไหมอิตาลี
เดี๋ยวมีโอกาสนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปเยี่ยมชมนะคะผ้าไทยแล้วก็เอามาประยุกต์กับ หมอลำบ้านเราซึ่งก็เป็นการอนุรักษ์นะคะผ้าไทยของเราด้วยแล้วก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยวันนี้อยากจะนำเสนอบทเพลงนี้ค่ะจากปลายปากกาครูสลา